อายุ ห้าสิบ แต่เหมือนคนวัย สี่สิบ ปี อรอนงค์ แม่เลี้ยงเดี่ยวสุดแซ่บ อวดหุ่นนางงามเก่าหน้าเด็กมาก อรอนงค์ ปัญญาวงศ์ จัดปาร์ตี้ฉลองวันเกิดอายุ ห้าสิบ ปี ทำตะลึงฮือฮามาก แม่แบ๊วและหน้าเด็กจนจำแทบไม่ได้ ทำหลายคนฮือฮากันไปเลย เมื่อคุณแม่ลูกสอง น้องออนออนอนงค์ ปัญญาวงศ์ กับงานปาร์ตี้ฉลองวันเกิดปีนี้ ห้าสิบ กะรัตแล้ว แต่บอกเลยว่าดีกรีความสวยระดับนางสาวไทยของเธอนั้นไม่แผ่วเลยจริงๆ ยิ่งปล่อยออร่าความสวยความเป๊ะแบบไม่ยั้ง และเมื่อปาร์ตี้วันเกิดที่ผ่านมา น้องออนออนอนงค์ ทำหลายคนตะลึงไปกับความน่ารักสดใสของคุณแม่ ที่มากับลุคสุดแบ๊ว ผมเปียสองข้าง และชุดที่ดูแล้วย้อนวัยสุดๆ หลายคนเห็นแล้วกดไลค์ให้รัวๆเลยทีเดียว เพราะแม่สวยมากเหลือเกิน กลายเป็นคุณแม่สุดสตรองของจริง สำหรับออนออนอนงค์ ปัญญาวงศ์ อดีตนางสาวไทยปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า หลังจากที่ผ่านมรสุมชีวิตคู่หย่าร้างกับอดีตสามี นักธุรกิจที่ใช้ชีวิตคู่ร่วมกันมายาวนานกว่า ยี่สิบ ปี ต้องกลายมาเป็นซิงเกิลมัมซะอย่างนั้น แต่ถึงจะกลายเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว คุณแม่ออนก็ไม่ได้รู้สึกว่าความโชคร้ายในความรักคืออุปสรรคในชีวิต แต่กลับกันมันคือเป็นแรงผลักดันให้ตัวเองมั่นใจ สบายใจ และมีความสุขในการใช้ชีวิตมากขึ้น และส่วนลมหายใจที่เหลืออยู่ขอทุ่มเทให้กับลูกชาย อองตองและอองรี